ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับ Victor Optic นะครับมีตำหนินิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอขายให้นะครับมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมให้สิทธิ์คนโอนก่อนเท่านั้นนะครับมีเพียงตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้จะเป็น VICTOPTICS นะครับรุ่นนะครับ AGN สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ MDL นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับผมสินค้าเข้ามานะครับก่อนส่งลูกค้านะครับผมนะครับตรวจเช็คนะครับว่าสินค้ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ แต่พอดีนะครับตัวนี้นะครับมีตำหนิอยู่นิดหน่อยนะครับแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับผมจะส่งให้ลูกค้าก็ไม่สบายใจนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนิดหน่อยนะครับขอคนรับได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ น่าจะผ่าน คิว ซี แล้วนะครับ เขาเห็นว่าคง ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็เลยแต้มสีมานะครับนิดนิดหน่อยนะครับผมอย่างอื่นปกติหมดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับไร้ริ้วรอยนะครับ นี่นะครับสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับน่าจะไปโดน อะไรสักอย่างนะครับแค่นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับขอคนรับได้นะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับก็กำลังขยายนะครับอยู่ที่ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวานะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ ดึงขึ้นแล้วปรับแบบนี้นะครับ สามารถ set zero ได้นะครับตัวนี้นะครับจะมี ตัวขันปรับ set zero นะครับใช้เหรียญบาทก็ได้นะครับผมหรือไขควงแบนได้นะครับตัวนี้นะครับ ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ การปรับหลาจะเป็นแบบปรับหลาด้านข้างนะครับ ปรับหลาเริ่มต้นตั้งแต่สิบห้าหลานะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ สิบห้าหลาแล้วก็ข้ามไป หกร้อยหลานะครับสิ้นสุดที่ infinity นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ การปรับซูมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สี่เท่าถึงสิบหกเท่านะครับตัวนี้แถมก้านปรับซูมให้นะครับผมนะครับจะได้ปรับซูมง่ายขึ้นนะครับการปรับซูมสามารถถอดได้นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาถอดได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับปรับสายตาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า โอเคนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะ VICTOPTICS แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะขายราคาถูกให้นะครับเพื่อนๆนะครับมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับเส้นเล็งลักษณะดังภาพเลยนะครับ สวยนะครับเส้นเล็งนะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับ มินดอทนะครับอ่า เส้นเล็งตามนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับของแถมนะครับก็จะมีฝากระดกหัวท้ายนะครับตัวนี้อ่าแถมท่อลดแสงแบบทรงกระบอกให้นะครับคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับแล้วก็จะมีขาจับรางนะครับ อ่า นี่นะครับแบบ สิบเอ็ด มิลทรงสูงนะครับใครที่ใช้แบบ ยี่สิบ มิลบอกทางร้านได้เลยนะครับพร้อมประแจ L นะครับแล้วก็ทางร้านจะแถมระดับน้ำให้ หนึ่งตัวนะครับเอาไว้ตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆนะครับผมตัวนี้นะครับราคานะครับจากปกตินะครับจะอยู่ที่ราคานะครับ สามพัน ถึง สามพันสองร้อย บาทนะครับผมแต่วันนี้นะครับมีตำหนิเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับขอคนรับได้นะครับเอาไปเพียงครับ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับท่านประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านไปเจ็ดร้อย บาทเลยนะครับผมขอคนรับได้นะครับเพื่อนๆนะครับและขอ ท่านแรกเท่านั้นนะครับที่โอนก่อนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับผม หากสนใจสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมวันนี้วิดีโอนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ